บิดขี้เกียจ เอาล่ะครับผมเว้ยอย่าเพิ่งนะครับผมแล้วกลับมาพบกันน่านอนอีกแล้วนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Half Sword Demo นะครับผม มาสู้กันว่ามันมีมีดว่าประนึงหามีดก่อนหามีดไปสู้กับมัน หลบ แทง หลบเอาว่าเป็นการแทงที่แบบว่าหลบแทงว่าเป็นการแทงที่แบบเอ้ยโอ้โหลืมบอกเลยว่าตอนนี้นะครับเราหลังจากชนะบอสเกาะเงินมาได้แล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของ Ultimate Challenge นะครับผมนี่ปัดแขนหลบ Ultimate Challenge ก็ไม่รู้ผ่านกี่รอบแล้วเราก็เก่งเกินไปจริงๆให้ตายเถอะนะครับผมเฮ้ยมันมีโยกหลบเว้ยเฮ้ย แต่เราโหดกว่า นะครับผมเอาว่ะมา ไอ้หยิบมีดสองมีดคู่อะไรดาบเหรอดาบเจอมีดคู่หน่อยเป็นไงล่ะระหว่าง ดาบของนักสู้กับมีดทำครัวของชาวตลาดอย่างเรานะครับผมอย่ายอมแพ้ <laughs> อย่ายอมแพ้นะครับผมอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้กับศัตรูที่ดูไม่ออกนะครับว่ามันไม่อย่าเพิ่งนะครับเอาเอ้ยอย่าเข้ามาด้วยอย่าเข้ามาด้วยกูมีมีดสองอันด้วยมึงมีอันเดียวมึงมีอันเดียวแต่มึงมีอันเดียวมึง มีอันเดียวแต่มึงใหญ่กว่านะมึงยาวกว่าเอ้ยอย่าว้าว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 เข้ามาอย่าเข้ามาว้าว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 เอาว่ามีดคู่มีดคู่มีดคู่ฟุบฟุบฟุบดูวิชามีดที่เราฟันนะครับผมมองไม่ทัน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 เด้มองไม่ทันเด้โอ้โหตายตายค่อยๆตายอย่างช้าๆวู้ฮู้นะครับผมเฮ้ยเฮ้ย มา ฟิวเฮ้ยฟิวเอาดาบมา และ Ultimate Challenge นะครับต้องพูดคำเดียวว่าวิชาขวาซ้ายขาของเราก็ยังอยู่ในโหมดนี้นะครับผม <laughs> คนหลอนยานะครับผมมาก็มา อย่าได้เสีย อย่าได้เสีย ขวา โดนฟันเข้าเอวข้างซ้ายแต่อะไรไม่เป็นไรนะครับขวาซ้าย อันนี้เป็นการเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้คือการเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมเอาวะนี่เป็นตัวอย่างที่ ทุกคนควรรู้ไว้นะครับผมเฮ้ยคือแบบไม่มีการกดจริง <laughs> ไอ้ตายเถอะ เอาวะ โอ้โหเงียบเกมเสียงเพลงเงียบไปแล้วนะครับผมแล้วศัตรูหยิบเขาเรียกว่าเอาอันนั้นมานะครับผมฟึบหลบปั๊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 บซ้าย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 ขวาซ้าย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 วงในฮุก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 ฮุกวงใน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 อุ้ยต่อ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 ยโอ้สายดาราเราไม่ค่อยแรงแล้วว่ะแต่ก่อนเคยแรงกว่านี้เอาไม่เป็นไรเรามีจอบแล้วรอบนี้นะครับผมมา จอบเนี่ยแหละจะทำให้คุณบาดเจ็บล้มตายนะครับผมบอกให้ว่าแรงมากนะครับจอบทั้งยาวทั้งโหดทั้งยาวทั้งโหดเอ้ยเฮ้ยเริ่มกลัวเฮ้ย โดนจอบเจาะเข้าไปโดนจอบจ้วงเข้าไปโดนจอบจ้วงเข้าไป เอาวะไม่เท่าไหร่นะครับผมอย่าเดินตามใครถ้ายังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยคอหักเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหหอกมันแรงจริงๆว่ะ ไม่ได้หอกเลยนะครับผม อะไรเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเหรอมาแล้วมาแล้วเอ้ยใกล้น้ำใกล้น้ำใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้ยปิวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมเรายังมีดาบกับโล่ที่คอยเป็นห่วงเป็นใยนะครับผมอย่าท้าอย่าท้าอย่าท้านะครับผมผมไม่เคยยอมแพ้บอกให้เลยคนไม่เคยยอมแพ้นะครับอย่าท้าคนที่ไม่เคยยอมแพ้นะครับยอมตายดีกว่ายอมแพ้นะครับเพราะเขาจะไม่รู้จักคำว่าถอยนะครับผมแต่ตอนที่สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่คือถอยหลังนะครับผมคนไม่เคยยอมแพ้บอกแล้วไม่เคยยอมแพ้แต่ที่ถอยนี่คือถอยหลังแต่ใจนี่สู้นะใจนี่เดินไปข้างหน้านะครับผมแค่เดินถอยหลังเท่านั้นเองนะครับผมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินเข้าหน้าเดินเข้าหน้าเดินเข้าหน้าโอ้ยเหนื่อยง่ายอย่างวะเฮ้ย เอาดิปัด เตะเว้ยปัด เดี๋ยวก่อนโอ้โห แต่เราก็ยังไม่ตายนะครับผมเข้าไปมิดด้ามแต่เราก็ยังไม่ตายนะครับผมบอกให้เลยว่าใจของเรามันได้นะครับผมใจเรามันได้นะครับผมอะไรวะเนี่ยไม่ตายจริงๆเหรอไม่ตาย ไม่ตาย แต่ยังไม่ตายแต่เลือดจะหมดตัวเลือดจะหมดตัวแล้วเลือดจะหมดตัวแล้วเลือดหมดตัวมึงเอาออกทำไมเลือดหมดตัวเลยตายเถอะไอ้ตายเถอะชีวิต Ultimate Challenge มันก็ท้าทายดีนะครับผม แพ้เมื่อกี้แต่วันนี้กูเอาแน่วันนี้มาเอาแน่เอ้ยมีดเหรอมีดไม่ต้องเจอหมัดมีดต้องเจอหมัดมีดต้องเจอหมัดซ้ายขวาต่อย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 เอาว่ะได้หมวกมาเอ๊ะแต่หมวกแปลกๆนะ มาสู้สู้ต่อจะลบแทงแทงเอ้ยเมื่อไหร่กูจะชนะ Ultimate Challenge ก่อนนะครับผมขอ Ultimate Challenge อีกรอบนึงเฮ้ยเกมอะไรวะเดี๋ยว อะไรเขาเนี่ยเล่นไม่เก่งนะครับผมแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆนะครับผมเอา มาลบอย่าจับเอ้ย อย่านายโยกไปดีนายโยกไปดีหลับไปเลยเอามีดหายต่อหน้าต่อตาเอาวะแต่ในอย่างน้อยก็มีหมวกว่ะเฮ้ยอะไรดาบเหรอดาบเหรอ เอาดิยีโต้สับขาไปนะครับผมเฮ้ยเอามีดมา เอามีดมา มาวิชาดาบมาแล้วมาโอ้โห มึงต้องมาเหนือกว่ากูตลอดอ่ะนะหนึ่งขั้นเฮ้ยจะฟันควันขวาซ้ายขาซ้ายขวาขาเรียบร้อยเข้าคอจบ แม่ต้องมาเหนือกว่าเราหนึ่งขั้นตลอดมิลินมาแล้วพร้อมกับดอกกุหลาบสวยๆเอ้ยมาขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาขวาซ้ายอะไรสวยขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขาขวาซ้ายขาเรียบร้อยได้โล่ได้โล่ได้ faster error
ตายเครื่องหมายหมวกครับเครื่องม่วง
ได้ error ได้ error เกม error แล้วเกินไปแล้วก่อนเกมหลุดก่อนเกมหลุดขอสักทีขอเรียบร้อยนะครับผม
ผมเก่งไม่เท่ามันเท่าคนเล่นภาคสนุกมากเครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก
เกมโหลดแล้วเรียบร้อยแล้ว
ค้าง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่คนที่ชมคนภาคนะครับขอบคุณคนที่ชมคนภาคนะครับผมคนภาคเล่นสนุกใช่ไหมเนาะ <laughs> ตายตลอดเลย <sighs> ขอบคุณมิลินที่มามิลินมาตลอดนะครับผม ถึงเกมจะหลุดนะครับแต่ไฟในใจไม่มีวันดับนะครับพูดเลยนะครับผมมาคำคมอีกแล้วมากับคำคมอีกแล้วเนี่ยเอาคำคมมาเยอะวันนี้นะ
ดีครับ
<laughs> ไปกันต่อไปกันต่อ Ultimate Challenge รอบนี้ตบ รอบนี้ part นี้อย่างน้อยต้องได้ตบ ชุดเกาะทองอ่ะสักตัวนะครับผมขอตบชุดเกาะทองสักตัวอันนั้น slow motion หมดสายดาราเจอขวานหน่อยเป็นไงขวานมาขวานมาสายดารา มันเอาอะไรหัวไปเมื่อกี้ดับ <laughs> ดับ ดับ ดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเบรดสวัสดีครับเบรดเฮ้ยปับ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 มาเหนือมาเหนือมันนี้ต้องมาเหนือมันนี้มาเหนือมันนี้มันต้องมามันรัวมันรัวมันรัวยิบมันเอาว่ะได้จอบแล้วนะครับผมหรือวิชาการใช้จอบของเราไปได้เลย
ดีครับ ไม่ได้เข้ามานานเลย
นะครับผมวิชาพรวนดินพรวนดินเรียบร้อยโอ้โห มาร์ชเมลโล่เยิ้มๆมามึงเจอวิชาพรวนดินหน่อยเป็นไงพรวนดิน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 ฟาดฟาดตีขาพรวนดิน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 พรวนหัวพรวนพรวนดิพรวนพรวนพรวนดินอ้าวตายเฉยเอาวะมา อาวุธที่มันมีอยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือมีดสั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยนั่นโล่ใช่ไหมสิ่งที่ไอ้คุยต้องการเอ้ย หมอหาหมอก็หมอโอเคยังไม่ตายยังไม่ตายนะครับผมยังไม่ตายโอ้โห เกมเริ่มปุ๊บ ไลท์เหลืองปั๊บ <laughs> อย่าต่อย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 เรียบร้อยจบมาใส่หมวกเอาหมวกหายอีกแล้วใส่มีดมาใส่เดียวใส่เดียวหน่อยน้องใส่เดียวหน่อยน้องเขาที่น้องหูเขาที่หน้าอกแล้วก็ต่อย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 เอาวะได้กระบองมาได้โล่มา
เกมธรรมดาธรรมดาแต่คนเล่น
ตบ ต่อยตบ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 ด้วยตบด้วยคอตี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 ด้วยคอขวาซ้ายขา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 เก็บโล่โยนทิ้งเอาหมวกมาเริ่มเป็นเกมเริ่มไวเกมเริ่มไวมา 2-1 2-1แล้วไงตรงหลับตาดับตาแล้วก็ขวาซ้ายขาเฮ้ยขวาซ้าย แล้วก็ขาเรียบร้อยจบนะครับผมกูคนเดียวขวาซ้ายขาของเราเอ้าไม่จบเหรอไม่จบเหรอไม่จบเหรอไม่จบดีๆไม่จบดีๆเหรอไม่จบดีๆเหรอเอาโล่มาเอาโล่มาเอาโล่มา ขวาซ้ายขามาแล้ววิชาดาบของเรานะครับพูดกันเลยว่าวิชาดาบอันนี้แหละที่จะทำให้เราเป็นเจ้าอันดับหนึ่งเอ้ยไก่น้ำวะแทงเข้าไปแทงเข้าไปหัวไหล่แตกจักรแลเปียกเรียบร้อยเอาไงกันแทงเข้าไปฟันเข้าไปฟันโอ้โหแล้วก็ฟาเตอร์เลอร์ปะฟาเตอร์เลอร์ปะไม่นานไงกูว่า
ไอคุยต้องคู่กับขวาน
สงสัย ไม่ได้ไปถึงอ่ะวันนี้จะได้ไปถึงเกาะทองไหมอ่ะมาลุ้นกันนะครับผมสำหรับ part นี้นะครับผมมาลุ้นกันไปลุ้นกันไป
หาโรออนมาใส่ให้มันหน่อพี่
<laughs> หาโลออนเมื่อกี้นี้ใช่ไหมเปียกจักรแลเปียกเลือดไงเปียกเลือดไงน้องบอกให้เลยว่าไม่ใช่โลออนธรรมดาโลออนเลือดไง โลออนเลือดก็จะไหมแล้วใครตอบมา รอในติ๊กเกิ้งอยู่นะครับในติ๊กเกิ้งคืออะไรอะ โอเคในติ๊กเกิ้งกดไลค์ไว้ก่อนนี่เรียบร้อย ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
วันนี้
ไปกันต่อจนกว่าพี่ <laughs> จะเจอเกาะทองอ่ะเกมหลุดเท่าไหร่ก็ไม่หวั่นนะครับผมต่อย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 โอ้โหกูว่าเกมน่าจะหลุดเร็วๆนี้แหละมาอย่า ดาบเหรอดาบเหรอต่อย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 เด้อ ห้ามเลือดห้ามเลือดเดี๋ยวนี้ <coughs> ห้ามเลือดห้ามเลือด ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายห้ามเลือดทันห้ามเลือดทันแล้วเอาว่ะเอาว่ะไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกเท่าไหร่ไม่ลึกเท่าไหร่ไม่ลึกเท่าไหร่แล้วอ่ะไม่ลึกเท่าไหร่นี่ว่ะเข้ามาเจอจอบกูมึงเจอจอบกูมึงเจอจอบพิฆาต slow motion หมดแล้วก็จอบพิฆาตตีหน้าตีด้วยด้ามเอาว่ะมีหมวกหลุดมีคางช้ำนะครับผม slow motion หมดเฮ้ย ตี ด้วยจอบเรียบร้อยอ้าว เดี๋ยวก่อนนะอ้าว แล้วดาบมันมาอยู่ในมือ <laughs> แล้วดาบมันมาอยู่ในมือผมได้ยังไงวะ ก็ดีแปลกดีเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังอยู่ยังอยู่ slow motion หมด ขวา แขนขาดเรียบร้อยยังไม่ทันซ้ายเลย แขนขาดซะแล้วนะครับผม
บัก
มารีบเข้ามารีบเข้ามารีบเข้ามา
มี พี่
เกมจะตายแล้วตัวละครจะตายแล้ว slow motion หมดขวาอุ้ยฟันหน้าไปหลัง แล้วจะฟันขวา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแผนเดิมแผนเดิมหยุดหยุดหยุดห้ามเลือดห้ามเลือดดิห้ามเลือดไม่ได้แล้วห้ามเลือดห้ามเลือดห้ามเลือดอยู่เฉยอยู่เฉยห้ามเลือดห้ามเลือดกูว่าตายกูว่าตายหาหมอก่อนหมอหมอหมอ ตาย ให้ตายเถอะสงสัยว่าผมเล่นแบบไฮไม่ได้แล้วว่ะต้อง medium ว่ะนะครับผมต้อง medium ว่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันกระตุกจัดอะกระตุกจัดโอเคไม่เป็นไร medium ก็ได้ medium ก็คงจะสวยอยู่มั้งนะก็ได้อยู่นะครับผมถึงแม้แต่มันจะดูลอยๆหน่อยเอาว่า medium นะครับภาพมันจะชัดๆหน่อยมาชัดๆหน่อยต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 ่อยโอ้โหแม่งไม่ชัดเลยกระจายหมดนะครับผมมา แทงเอาดิเอาดิมันนายกับฉันอะ มันก็ต่างกันแค่เสื้อผ้าเกมมันแปลกๆนะเกมมันแปลกๆนะมา
สู้ๆครับ ถ้ามีเดี๋ยวแรพี่
ไอมีเดียวแล้วนะไอมีเดียวแล้วฟัน เอาอีกแล้วไก่หนามอีกแล้ว medium ภาพโคตรกากเลยภาพโคตรกากเลยทุกคน โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ชิมไม่ได้ชิมไม่ได้เรามัน
นาบินจะเช้าสิ่งอีกไหมครับนี้
นาบีจะค่ะ ไม่ไหววะผมต้องเสพแบบว่าแรงๆกว่านี้นะครับผม โอ้ยไม่ได้ไม่ได้นะครับผม แล้วนี่อะไร นี่ขนาดโกงมาแล้วนะโกงมาระดับหนึ่งแล้วนะ ไปกันต่อไปกันต่อยังไม่ลงนรกยังไม่ลงนรกพงงับมาแล้วพงงับเลิกเรียนแล้วสวัสดีครับอย่าต่อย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 ซ้ายขวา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 ปับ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 โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ
โทรงับมาแล้ว มา
จับลากเวียงเตะ เตะต่อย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 ตูต่อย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 ตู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 แย่ตูดแย่ตูดเรียบร้อยมาศัตรูอยู่ไหน
เร็ว
มาเดี๋ยวเจอวิชา slow motion mode slow motion mode ตุ๊ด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 ฟาดเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเกือบโดนเกือบเดิน
คุยหมัดรัว สูงยาวเข่า
อย่าตุ๊ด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 ตีอุ้ยเกือบโดนของมีคมอุ้ยมันบาดหูเรานิดนึงหูแตกไปแล้ว นี่ บาดหูพี่เหรอน้องบาด โดนบาดอันนี้บาดหนักอันนี้บาดหนัก เขารักแร้จอบเขารักแร้ดึงหัวเลยนี่แน่หัวยืดได้ด้วยเอาแล้วแม่งเอาจอบกูไปด้วยแม่งมันไปเธอไม่ไปเปล่าเธอเอาของจอบฉันไปด้วยสลับฉันหมดฟันแขนขาดอีกแล้วโถพ่อคุณทูลหัวเรียบร้อยเอ้ยไม่ต้องใช้มา เดี๋ยวจะฟันสับให้หมดไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนี้ต้อง ขาดครึ่งสลับฉันหมดโอ้ยไปก็อย่าแทงอย่าแทงโอ้ยอย่าแทงอย่าแทงโอ้ยห้อยห้อยแขนซ้ายห้อยเลยโดนแทงโดนแขนซ้ายเอ้ยเอ้ยไก่หนามเหรออยากได้ไก่หนามจังเลยโอ้ยโดนแทงอีกแล้วโดนแทงอีกแล้วโอ้ยโดนแทงอีกแล้วยังไม่ตกนรกโอ้ยโดนแทงตูดโอ้ยโอ้ยโดนแทงโอ้แม่งลุมแทงโอ้ยระดมโอ้ยแทงกูใหญ่เลยไอ้ตายเด้อ ไอ้พวกนี้มันขยันแทงซะด้วย ไอ้ศึกแรกเนี่ยเอาหมัดไปก่อนเลยหมัดไปอ้าวตายเลยหมัดเดียว
อนาถ 555
โอ้ยอเนจอนาถเลยเกินมาก็มา เอ้ยมันใช้ดาบวะมันใช้ดาบเอามีกินยางมามีกินยางเอ้ยหลบใจเย็นเฮ้ย เอาดิตัดหูมันตัดหูมันใจเย็นใจเย็นสวัสดีครับปลาดุก NN1 นะครับผม ตีซ้ายตีขวาตีซ้ายตีขวาขอบคุณสำหรับใจส้มครับ
บัตรจ้อนเอ๋ 555
ตีขวาตีขวาแล้วก็ตีซ้ายแล้วก็ตีขาแล้วก็เตะแล้วก็ตีขวาตีซ้ายตีขวาแล้วก็เตะอ้าวยอมแพ้เฉยมาเอาดาบมาวิชาขวาซ้ายดาบเฮ้ยได้ไก่หนามมาถ้าตัวอย่างนี้ไม่น่าแพ้ขวาซ้ายโอ้ยไก่หนามบาดตีนเฮ้ยโอ้ กันไว้กันไว้กันฟันขอไก่หนามหน่อยขอไก่หนามไว้เอาว่ะมีสิทธิ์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 พี่มีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำทุกพูดจะเป็นหลักฐานในชั้นศาลอย่าเพิ่งขาขวาเป็นอะไรวะเนี่ยกระดึบกระดึบโอ้ยโอ้ยไก่น้ำตีขาโอ้ยไก่น้ำตีขาแล้วมึงเอาไปขี่ไก่น้ำทำไมล่ะกระดึบกระดึบฮีกับกับอีกับกับขี่ไก่น้ำฮีกับกับอีกับกับไม่กลับมึงเอาออกจากขาดิมึงเอาออกจากอีกับกับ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 โอ้โหกูเราเชื่อเลย มึงจะขี่ไก่หนามทำไมวะมึงก็ลงดิมึงก็ออกดิโอ้มึงจะมาขี้กับหนีทำไมขี้กับโอ้ยเอาไก่หนามออกมาจากไข่ไม่ได้ไข่หนามติดไข่ขี้กับมันยกขาขวาออกไม่ได้ มันยกขาขวาออกไม่ได้
อนาถ
มึงเอาออกดิเอาออกเอาไก่หนามออกจากขาหน่อยครับว้ายอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา
ล่าสุดกลายเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว
อย่าเพิ่งเข้ามาโอ้ยไก่หนามติดขาแม่งเอ้ย จับสองมือจับสองมือ เปลี่ยนเอาออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วใจเย็นสำหรับไป นี่แน่ออกมาแล้วมาแล้ว จะกลายเป็นรีเตอร์เฮ้ยจะเป้าปุ๊บเขามีแต่ขี่ไม้กวาดนี่ขี่ไก่หนาม
ปล่อยทิ้ง 55
ตีไข่ตีไข่ไข่แตกไปเฮ้ยเกาะกระเด็กกระพึบกระพึบกระเพบกระเพบขอเกาะหน่อย เกาะเจ็ดนี้มันนี่เจ็ดแสนโอ้ยศัตรูตี อย่าเอานี่ไก่หนามติดไข่ไก่หนามติดไข่ มึงเจอไก่หนามติดไข่เหมือนกูนี่ล่ะตีแขนหักไปแล้วเฮ้ยหมวกใหม่หมวกใหม่หมวกใหม่ สวยงามสวยงามสวยงามตามท้องเรื่องตีขาตีขาขาแตกสโลมชั้นหมดหลบตีขา ตีขาไก่หนามตีไก่หนามตีแขน จักรแลเปียกไปจักรแลเปียกตีหัวอุ้ยหูแตกดับตีขาตีขาเอาว่าได้ชุดเกราะใหม่
ดูมาตั้งนานลืมกดติดตาม
ชุดเกราะใหม่ขอบคุณครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับผมโอ้โหดูมาตั้งนานนะโอ้โหขอบคุณมากเลยไม่เป็นไรช้านะแต่กดจ้ะเฮ้ยตีหัวดับอนาถอีกแล้วตีขวา
ไม่เล่นโหมดนี้เลยหรอคะ
ตีเฮ้ยไก่หนามเอาไก่หนามไปเอาดิสู้เหรอสู้เฮ้ยไม่ขาขวามันไม่ค่อย
ไม่มีแม่ไข่
ไม่ค่อยเสียสมดุลสมดุลไม่ค่อยมีตีซ้าย ตีหลังข้างหลังตีล่างอ๋อสู้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตี ข้างหลังก็งัดข้างหลังพายเรือวิชา พายเรือพายเรือแจวเรือแจวมาแจวจ้ำจึก แจวเรือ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 วิชาไปแจวเรือใครที่เป็นหนุ่มฝีพายนะครับผมนี่คือวิชาที่ใช้ในการต่อสู้ไก่น้ำนะครับแจวเรือไปแจวเรือไป แจวเรือไปแจวเรือไปเฮ้ยแจวเรือไปสโลว์ชั้นหมด
ตีขวาแต่โดนซ้าย
ไก่น้ำงัดหน้าแล้วก็ฟาดแล้วก็
อันนี้สนามไม่
งัดหน้า เอาดิเฮ้ยไอ้นี่มันถึกเว้ยไอ้นี่มันถึกเอา คนเราอยู่ๆอยากจะแพ้ก็แพ้เอ้ยกระดึบกระดึบขาขวากูเมื่อไหร่จะหายวะเนี่ยอ๋อ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
เอ้ยขอใส่เกาะขาเอาขอขาลูกเอา ใส่เกาะขาแล้วเอาวะใส่เกาะขาแล้วเอาวะเหลือเกาะแขนเหลือเกาะแขนแต่ไม่เป็นไรกระเพกไปก่อนกระเพกก่อนอาวุธอยู่ไหนอาวุธไก่น้ำอยู่ไหนไก่เอ้าอย่าหายนะอย่าหายนะไก่น้ำจันไก่น้ำเอาอย่าเอาเกาะเอาเกาะนี้ อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาไอ้นี่มันชอบรังแกคนขาเป๋ว่ะกระดึบกระดึบกระดึบออกมาออกมาผม
ไม่มีอาวุธเอาปากไล่จิกเลยพี่
ใจเย็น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 ต้องเอาไก่น้ำไก่น้ำไก่น้ำของฉันเอาเด้เอาเด้โอ้เกมไม่เต็มดูมันเลื่อนๆไงไม่รู้นะว้า ปื้อเอาดิ ตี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 เอาโอ้มีแต่ตัวเกาะแน่นมีแต่ตัวเกาะแน่นมีแต่ตัวเกาะแน่นเอาดิฟาดมันฟาดมันเข้าไปเอาดิขาขวาฉัน ทำขาหัวแตกหัวแตกแล้วแยกยกหัวแตก หัวแตกเอาไงเซเซ หัวแตกเอาเซทุกตัวได้เซได้เซทุกตัวได้เซทุกตัวไม่ถอยไม่มีถอยเอานี่กระจายนี่ถึงกระจายเอาไงตีเอาดิสู้เอาดับลนตีอะไรดับลน ตีอะไรดับลน ตีอะไรดับลนแขนห้อยแล้วตีอะไรไม่ล่วงเหรอไม่ล่วงเหรอ เอาไง เอาไงล่วงไหมไม่ล่วงอ่ะถึกด้วยเอาแต่เมาถึกแต่เมาเอาว่าไงชิมไรชิมไรเอาถึกแต่เมาเมาเอามึงทำอะไรอ่ะเป็นสันติบาลเหรอเป็นสันติบาลเหรอเรียบร้อยสันติบาลแดกตายนะครับผมโอ้โหสี่ตัวอุละเหนื่อยจริงๆให้ตายเถอะ นะ เอาวะแต่เกาะแขนไม่มีไม่เป็นไร เอาดิเอาดิวิ่งมาชนไก่หนามตาย <laughs> เอาฟาเตอร์เลอร์โอ้ยไม่นะขอสู้ก่อนสี่ตัวตัวนี้เอ้ยฟาเตอร์เลอร์โอ้ยเกมไม่เต็มเกมไม่เต็มเกม bug เกม bug ขอก่อนเอาสักสี่ตัวนี้ก่อนเอาสี่ตัวนี้ก่อนก่อนพี่จะหลุดพี่ขอสักทีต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 ีโอ้ยโอ้ยอย่าทำฉันโอ้ยโอ้ยดีแดะดีแดะดีแดะก่อนพี่จะหลุดก่อนพี่จะหลุดนี่หักแขนสักที ตบล่วงไปแล้วหนึ่งตัวเอาไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอโอ้ยไก่น้ำจ๋าเกมกำลังจะหลุดหลบเข้าไปเกมกำลังจะหลุด โอ้โหแล้วบอสก็มา และเกมกำลังจะหลุดแล้วบอสมาอย่างงี้ มาสู้ก่อนเกมหลุดอย่า เฮ้ยเฮ้ยเกมจะหลุดก่อนหรือกูจะชนะบอสก่อนตีตีมันเข้าไปโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยด้วยตีเลยตีมันเข้าไปตีมันเข้าไปตีมันเข้าไปเอาต่างคนต่างเหนื่อยมันเหนื่อยจากอะไรวะอาวุธมันหนักไงอาวุธมันหนักไงเหนื่อยไงตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปไก่น้ำตีสู้อ้าวนั่นไงกูว่าแล้ว ให้ตายเถอะซาร่า ชนิดน้ำสำหรับเด็กซาร่ามายังอ๋อซาร่ายังไม่มานะซาร่าชนิดน้ำสำหรับเด็กชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่
เกมหลุดก่อน 555
ซาร่า <laughs> เกมหลุดก่อนกูว่าแล้ว ไอ้ตายเถอะถึงจะไม่เก่งแต่ก็เผด็จศึกมาเยอะครับพี่น้องนะครับผมต้องเข้าใจด้วยนะครับจุดนี้นะครับผม
เกมอะไรครับ
เกม Half Sword Demo ครับ อันนี้อะไรขึ้นมาเนี่ย อะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้ยเกมไม่ได้เกมเลื้อนเนี่ยคอมเลื้อนด้วยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมคอมก็เลื้อนเกมก็เลื้อนโอ้ให้ตายเถอะ ไปกันต่ออ้าว คอมเลื้อนเกมเลื้อนโอ้ยชีวิตบัดซบ โอ้ยชีวิต บางคน ดิ้นรนมาเจอจากคำว่าพอดีนี่ไงล่ะเป็นไงล่ะเปิดมาก็ต่อยเลยซ้ายดาราขวาซ้ายดาราขวาดาติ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 นี่ล่ะเอาแล้วช่องแชทหายไปไหนโอ้ยกูเลยเชื่อเลยชีวิต เกมนี้มัน โอ้ย ไปหาเล่นเกมสมบูรณ์สักทีเถอะ มา สลับจนหมดเฮ้ยต่อยโอ้ยมันเอามือกูไปเฉยเลยอะโอ้ยเอาใครเขาเอาให้มือไปมีดสู้เอ้ยใครเขาให้มีดไปสู้กับมือเอ้ยใครเขาให้มือไปสู้กับมีดให้ตายในชีวิต นั่นแหละตายซะให้ตายเถอะโอ้ย รีคอมก่อนไหมเพื่อดีขึ้นเอ้ยไม่ได้เกมมันยังไม่จบ มา แง่ปั๊บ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  ไปซะ <laughs> มันพูดว่าเล็บโนซีอะไรไม่รู้มา ขออาวุธอะไรดีๆหน่อยเอาไปสู้กับมีดอะปั๊บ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 แล้วไงล่วงไหม แน่แน่แน่ปั๊บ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 แน่เรียบร้อยชนะอีกแล้วดู อะไรก็ชนะอะไรก็ชนะไหนดูสิ อาวุธดีๆวันนี้มีไหมเฮ้ยสปาร์ต้าหลบ เอาสปาร์ต้ามาเอาสปาร์ต้ามาสปาร์ต้ามาเอาสปาร์ต้ามาพี่เอามาเตะอย่ามายุ่งกับชี่เตะนะเว้ยเตะนะเว้ยเตะนะเว้ยขาหักโอ้ขาหักขาหักขาขวาหักโอ้กระโดดหยงๆเลยขาหักกระดึงโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 แล้วเจ็บจากกระโดดทำไมมึงก็ค่อยๆเดินกูรู้ขามึงหักกูเห็นแล้วน่ะขาหักแล้วนะหัวเข่าน่าจะแตกนะครับผมแล้วมึงกระโดดทำไมล่ะเอา นี่นอนลงไปนั่นเอาพับยิ่งหนักกว่าเดิมอีกแล้วมึงจะกระโดดทำไมใจมึงได้กูเข้าใจนอนไปนอนลงไปไปเข้าเฝือกตามหมอหน่อยหมอตามหมอให้มาหน่อยมึงจะเข้ามาใกล้กูทำไมล่ะมึงไปนอนลงไปหมอ เอาหมอมายังอะ โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยมา บูลลี่เฉยเฮ้ยฟาร่าขออาวุธหน่อยเอ้าทีเดียวตายมาเฮ้ยเอาฟาไฟจบไฟเอาหมัดดับคู่เรียบร้อยเฟอร์เตอร์เลยอีกรอบนึงกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้กระพริบแบบนี้ไม่ใช่คอมกูเนี่ยไป <laughs> เอาโอ้ยนั่นเห็นไหมมันตั้งหลักได้เลยมันตั้งหลักได้เลยมา เฮ้ยเอา เขาเรียกว่าเอาเงาดีกว่าเงา นะครับผม ใส่หมวกใส่เกาะแล้วก็ใช้เงาแน่มาพี่เจ้าสลับจะหมดนี่เมาฟักเงาฟาดเงาฟาดได้เฮ้ยไก่หนามดีกว่า เอาไก่หนามมาเงาฟาดเงางัดเงาล่วงอย่า เงาฟาดเงาฟาด ไก่หนามปะทะเงาไก่หนามปะทะเงาอ๋อหุ้ยเงาก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยใส่เกาะก่อน เอามาศัตรูมาแล้วศัตรูมาแล้วเตรียมตัวใช้เงาวิชาเงากวนอูฟาดเขาหัวแตกหัวแตกสลบฉันหมดฟาดเขาหัวอุ้ยหัวแตกหัววิ่งวิ่งเขาหูเนี่ยตีเขาหัวแตกแตกหลายตัวแล้วก็ faster error รีก่อนรีเกมก่อนรีเกมก่อนเลย โอ้ย รีเกมก่อน error ตลอดเลยตายเถอะ โอ้ยรีเกมก่อนรีเกม demo ก่อนคุณสมบัติ แล้วก็ beta มีรีไหม มีซ่อมแซมไหม นี่ไง ตรวจสอบความสมบูรณ์นะครับผมเรียบร้อยช่างมันรอแป๊บนึงนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ลัคกี้ครับ